เชื่อแล้วว่าคนไทยเป็นคนที่เล่นใหญ่ทำถึงจัดเต็ม ถ้าไม่บอกว่าอยู่กรุงเทพหนองจอกก็เชื่อจริงๆนะว่าอยู่ดูไบอะเขายกอูฐมาทั้งตัวแบบนี้นะแต่งทุกอย่างให้เหมือนดูไบแท้ๆเลยอะทุกคน ที่นี่คือคาเฟ่อาหรับที่เปิดใหม่ๆที่หนองจอกเลยทุกคนจัดหนักจัดเต็มมาก เราสามารถมาตัวเปล่าแบบพี่ป๊อปได้เลยนะทุกคน เพราะว่าที่นี่เขามีให้เช่าชุดถ่ายรูปด้วย 100 บาทไม่จำกัดเวลาสามารถถ่ายรูปได้ทั้งวันเลยทุกคน หรือถ้าใครอยากถ่ายกับสิงโตก็ 199 บาท พอเข้ามาด้านในแล้วก็จะพบกับลูกสิงโตตัวน้อยๆอันนี้น่ารักมาก แต่ถ้าใครมาถึงคาเฟ่อาหรับนี้แล้วต้องเช่าชุดถ่ายรูปนะทุกคน เพราะว่ามันจะให้ mood แบบเหมือนมากๆอะทุกคน อันนี้พี่ป๊อปเลือกแต่มันแบบผู้ชายนะทุกคนก็จะมีผ้าโพกหัวแบบนี้พอเราใส่เข้าไปแล้วบวกกับชุดนะทุกคนเหมือนเรา warp ไปอยู่ประเทศดูไบเลย ส่วนชุดผู้หญิงก็สวยมีให้เลือกเยอะแยะเลย ก่อนเราจะไปอยู่ทะเลทรายท่ามกลางน้องอูฐอะทุกคนที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ดูมาถึงขนาดนี้แล้วไม่แชร์เก็บไว้ไม่แชร์ไปให้เพื่อนๆไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคนต้องไปนะ ไปเราไปดูบรรยากาศด้านนอกของประเทศดูไบหนองจอกกันดีกว่า ด้านนอกเขาจะมีมุมให้เราได้ถ่ายรูปกันและส่วนอันเนี้ยคือด้านหน้าของร้านอาหาร แต่เราจะไม่อยู่ตรงนี้ทุกคนเราจะไปหาน้องอูฐกันไปที่ทะเลทรายนี้เลย ทะเลทรายฮาลาเฮมและนี่ก็คืออูฐของพี่เองเลี้ยงมาไว้พันปีแล้วฮัลโหลยังจำกันได้ไหมน้องสบลกันทุกคนจะบอกว่าเขาทำดีมากเลยอะทุกคนดูดิมุมเนี้ยคือเหมือนจริง ๆ เลยอะแต่ของจริงยังไม่เคยไปนะทุกคนแต่พอไปเหยียบที่นี่แล้วให้ feel มาก ใครที่เคยไปมาแล้วหรือไม่เคยไปทุกคนว่าเหมือนหรือไม่เหมือนลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะพอมันมีฉากแบบนี้แล้วมีน้องอูฐอะทุกคนคือมันโคตรจะเข้ากันไหนใครเคยมาที่นี่บ้างลองคอมเมนต์บอกรายละเอียดคนที่จะไปหน่อยส่วนตัวพี่บ๊อบว่าโอเคเลยนะ สถานที่สวยงามมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยก่อนกลับก็ขอสานฝันเหมือนขับรถตัวเองมาประเทศดูไบหน่อยนะขับมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยกรุงเทพดูไบ20 นาที